ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกับน้องเนย แล้วในมุมมองตอนกลับกันเฮ้ยทำไมออกมาแล้วทำไมดูเหมือนห่างกัน ถ้าพูดกันตามตรงถ้าเนยจะมีคนอื่นหรือมีแฟนใหม่
คลิปเนี้ยผมว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นเป็นคลิปแรกที่ผมได้มามาพูดแล้วก็ได้มาให้สัมภาษณ์นะครับ
ยังไงครับ
อย่าอย่าดราม่า
สนับสนุนโดย สวัสดีครับท๊อฟฟี่สามบาทห้าสิบครับวันนี้ออกมาลองรถหน่อยไม่ใช่ลองรถหรอกเอามา run-in <laughs> มีน้องที่รักกันนะครับมาช่วย test รถด้วยนะครับ ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งลายพรางมี meeting ไม่ใช่ meeting ดิเขาเรียกว่าอะไรอะ
มิดด้ามครับ
มิดดัม
<laughs> มิดไม้
มิดไม
มิดไม้มิดไม้ครับ
ไม่กล้าขับเร็วอ่ะคันนี้เออน่ากลัวโดดดิ้นเหลือเกินพามาลอง Mustang สองจุดสาม EcoBoost คันใหม่ครับน้องจัฟฟี่สามร้อยแรงม้า Final Edition กำลังเห่ออยู่ช่วงนี้วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปสยามพารากอนครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่ขับ Mustang นี่กินข้าวแถวข้างทางไม่เป็น
เขาจะให้ผมเข้าไหม
น่าจะโดนล็อกตั้งแต่หน้าประตู วันนี้มีเรื่องราวมาอัปเดตอีกแล้วโอ้ยท๊อฟฟี่จะล้วงลับอีกแล้ว <laughs> ที่แรกและที่เดียวนะครับผมอ๋อหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยนั่งคุยกันในเรื่องส่วนตัวหลังจากเพิ่งออกจากเรือนจำมาก็มีคนให้ความสนใจในช่องของ Toffy Jully นะครับดูเข้ามาดูเป็นแสนเลยก็ยังงงว่าเออท๊อฟฟี่ถ่ายคลิปวิดีโอ ไปเที่ยวไปกินนะครับกับครอบครัวกับลูกเอ๊ะทำไมคนดูหลักพันหลักหมื่นแต่ถ่ายกับตาคนนี้ทำไมคนดูเป็นแสน เรื่องราวมันน่าสนใจยังไงคอนเทนต์มันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะเอาให้ลึกกว่าวันนั้นอีกเอาสักกี่สิบล้านวิวดีวะ
เอายี่สิบล้านวิวพอไหมพี่
อ่ะยี่สิบล้านวิวภายในวันเดียวนะ
ภายในวันเดียว
<laughs> เชื่อว่าวันนี้ยี่สิบล้านวิวภายในวันเดียวแน่นอนเรื่องนี้นะที่จะคุยนะเดี๋ยวไปดูว่าเรื่องอะไรกันว้าสุกี้ เพราะอยากกินสุกี้ทุกวันนี้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกยาเสพติดทุกอย่าง
ครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เลิกหมดแล้วครับ
อันดับแรกเลิกอะไรก่อน
เลิกบุหรี่ครับ
เลิกบุหรี่
ครับ
เวลาเลิกบุหรี่เลิกยังไงฮะ
ง่ายๆพี่
คือ
ไม่ดูดครับ
หักดิบเลยเหรอ
หักดิบเลยครับ
เห็นว่าไป บนเลยนะถึงขั้นไปบนกับย่านาค
ใช่ครับ
เรื่องเลิกเหล้า
เลิกเหล้าใช่ครับ
อันนี้บนว่า
ก็ถ้ากลับไปกินเหล้าอีกก็ขอให้ชีวิตล่มจมครับ
อันนี้บนเองนะ
ครับ
นะครับคอยดูนะครับ สำหรับ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆของคุณเก่งฟังเอาไว้นะเขาบนเอาไว้แล้วนะผมก็พยายามให้เขาเลิกอยู่เพราะผมเลิกมาก่อนเขาได้ประมาณ สิบกว่าวันเองเฮ้ยตอนนี้จะจะเดือนแล้วดิเพราะว่าพี่เลิกยี่สิบหกธันวาใช่เลิกในวันเกิดตัวเองครบรอบสี่สิบสองปีอนุโมทนาด้วยนะครับให้เลิกได้สำเร็จ
ของพี่เหรอ ผมครับ
ต้องสำเร็จแหละไม่งั้นสิ่งที่บนไว้นะทำไปเล่นไปนะ น่ากลัว แน่ใจว่ามาดูของ
มาดูเฉยๆไม่ได้เข้าร้านก็เดี๋ยวก็เดินไปที่อื่น
<laughs> มาดูของแล้วมาดูคนอะไรดีๆเขาให้เข้าทีละสองคนสามคนนี่ยังยืนรอเหรอฮะเนี่ย
มาดูของครับ
เออมีตังอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีความอดทนด้วย เออ ดูดิเว้นระยะห่างครับก็คือข้างในเขาให้ช็อปได้ทีละไม่เกิน สามสี่ ท่านละมั้งก็ต้องยืนรอกันข้างหน้า
อ่ะของที่ผมสั่งไว้มาแล้ว
เล็งอะไรไหมฮะ
เล็งกล่องกระดาษเนี่ยฮะ
อ๋อโอเคไปจ่ายตังค์ใช่ป่ะ <laughs> คนบ้าอะไรมายืนหน้ากุชชี่มารอซื้อกล่องกระดาษ
นึกว่ามีกล่องกระดาษอะไรกุชชี่เลย
เออ เดี๋ยว นั่งคุยกันไปในรถดีกว่าขากลับเพราะว่าเดินเพลินๆแป๊บเดียวจะห้าโมงเย็นแล้ว คุยกันไปในรถดีกว่าเรา ทอล์กกันในรถ มีเรื่องลับอยู่เยอะ
ใช่เหรอ
จริงๆอ่านดู ติดอันดับสิบหกอ่ะเพิ่งออกเมื่อคืนเนี่ย
นี่เจดาที่บอกนี่
ใช่ติดอันดับสิบหกของ YouTube เดี๋ยวจะขึ้นเรื่อยๆเพิ่งลงไม่กี่ชั่วโมงเองแสนหกแล้ว
โอ้โห
แต่เดี๋ยวเราต้องวางแผนแกล้งคุณอีทสักคลิปหนึ่งนะ
เออใช่ใช่ใช่ต้องจัดพี่
เพราะเขาทำผมไว้แสบ
เขาแอบ
เขาทำผมไว้แสบซวงมาก
เขาแอบฟัง เขาแอบฟังอยู่ โอเคโอเคครับพี่ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้คือบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะอยู่กับคลิปไหนนะฮะ
ครับ
เก่งลายพรางเขาทำสถิติ สร้างกระแสให้กับคลิปคลิปนั้นของยูทูบเบอร์ท่านนั้นได้อย่างดีมากได้ข่าวว่ากินตับดิบๆเนื้อดิบๆเลย
แรงไง ไอ้ตับดิบๆเนื้อดิบๆไม่เท่าไหร่พี่ไปเจออะไรดิบรู้ป่ะ
อะไรครับ
ไปเจอไข่ดิบ
ไข่อะไรไข่ไข่ไก่เฮ้ย
ไข่วัวไง
โอ้โหโดนหลอกกินกระโปกวัวไปแล้ว
พี่อีทพี่อีทขำท้องแข็งเลยใช่ไหม
ไปดูไปดูฮะไปดูไปดูย้อนหลังได้นะครับคลิปของพี่อีทนะครับอ่าสแต็กแดกตับนะครับ
ขึ้นมาเป็นอันดับที่สิบหกแล้วครับตอนนี้
สิบหกในมาแรงของ YouTube อ่ะวันนี้เกริ่นกันตั้งแต่ออกจากบ้านมาว่าเดี๋ยวจะมีอะไรที่แบบว่า
ครับ
คุยกันในเรื่องที่ลับมากๆแล้วก็ยังไม่เคยบอกที่ไหน
ครับ
มาอัปเดตในเรื่องราวของความรักกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกับน้องเนยได้ข่าวมาว่าไม่ค่อยได้เจอกันหลังจากที่ออกมาจากเรือนจำใช่
ปล่อยออกมาแล้ว ใช่ครับก็ตอนนี้หลังจากปล่อยออกมาแล้วก็คือว่าก็เหมือนแยกแยกกันอยู่ครับ
แยกกันอยู่นี่คือน้องเนยเขาอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหน
น้องเนยก็อยู่คอนโดอีกที่หนึ่งครับ
อยู่คนเดียวที่หนึ่งแล้วเก่ง
ใช่ครับผมก็อยู่คอนโดอีกที่หนึ่งครับ
อันในมุมมองของของหลายๆคนที่บอกเออเฮ้ยในช่วงที่เก่งอยู่ข้างในเนี่ยน้องเนยก็ไปมาหาสู่ไปเยี่ยมทุกครั้งคือถ้านับครั้งได้กี่ครั้งนะที่ที่จดเอาไว้ที่จดเอาไว้
โอ้โห อ่าร้อยกว่าครับ
ร้อยกว่าครั้ง
ใช่ครับ
แทบจะไม่ขาดเลย
ประมาณร้อยหกสิบหกครั้งด้วยวันนั้นผมนั่งคิดอยู่ครับ
เขาไม่ได้ให้เยี่ยมแบบว่านึกอยากจะไปตอนไหนวันไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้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 ก็ต้องเขามีกำหนดครับอาทิตย์ละตอนแรกเยี่ยมได้ทุกวันแล้วก็หลังจากลงแดนย้ายแดนไปแล้วก็มาเหลือสามวันครั้ง
เขามีกำหนดอาทิตย์ละกี่ครั้ง ครับ
แล้วก็มาเหลือช่วงโควิดเหลือแค่อาทิตย์ละครั้ง
เพราะฉะนั้นเขาแทบไม่ขาดเลย
ใช่แทบไม่ขาดเดี๋ยวเขาก็ไปเยี่ยมตลอดไปดูแลตลอดฝากเงินให้ตลอดซื้อของให้ตลอดครับอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้ตลอด
แล้วในมุมมองตอนกลับกันเฮ้ยทำไมออกมาแล้วทำไมดูเหมือนห่างกัน
คือพอถึงวันนี้ครับคือต่างคนต่างคือเราคุยกันเราคุยกันจนเราเข้าใจแล้วไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่ที่ไม่ดีนะครับก็คือว่าเราไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่าเราคุยแล้วเราก็ตกลงกันด้วยสัญญาที่เราตกลงกันว่าอ่าเขาคือความรักทุกวันนี้เขาเหมือนกับว่าเขารักเราเขาอยากดูแลเราไม่ได้รักเราเหมือนแฟนแล้ว
ครับ คือด้วยความที่ห่างกันนานเกินไป
ใช่ด้วยการที่ห่างเกินไปจนแบบว่าจนทำให้ความรู้สึกเขาเขาเปลี่ยนไปความรู้สึกแต่ว่าเขาก็ยังที่อยากจะดูแลเราเหมือนเดิมครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเราเราแยกกันอยู่ใช่เราเปลี่ยนสถานะจากที่อยู่ด้วยกันแล้วเป็นสามีภรรยาอาจจะเป็นแค่แบบว่าคนที่จะคอยช่วยเหลือกัน
มันไม่ได้ อ๋อ เปลี่ยนสถานะว่างั้นเถอะ ครับ
ในยามที่เราแบบว่าเดือดร้อนใช่ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรกันครับไม่ได้เกลียดกันครับผม
ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียดกัน ก็คือเข้าใจแล้วก็เคารพในสิทธิ์ของกันและกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้ถ้าถ้าพูดกันตามตรงถ้าเนยจะมีคนอื่นหรือมีแฟนใหม่เก่งก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ไม่ได้ว่าอะไร
คือเนยเขาก็บอกกับผมเหมือนกันบอกว่าถ้าพี่จะมีแฟนใหม่ก็ได้นะแต่ว่าเรายังคุยกันแล้วก็เราก็ยังดูแลกันเหมือนเหมือนเดิมที่เคยดูแลกันตราบใดจนวันหนึ่งที่เนยมีแฟนใหม่หรือว่าในวันใดวันหนึ่งที่ผมมีแฟนใหม่
ครับก็ปรึกษากันได้ทุกเรื่องเรื่องงาน
ใช่ครับปรึกษากันได้ทุกเรื่องครับ
ทำงานรับงานรีวิว
ทำงานยังร่วมงานทำงานร่วมกันครับรับงานรีวิวปกติครับเพราะว่าส่วนมากจะเป็น
ปกติอยู่ แต่แค่
F มี เอฟ ซี เยอะมากที่ที่ชอบเวลาที่แบบว่าเราถ่ายคลิปด้วยกันเราเต้นด้วยกันเราแกล้งกันเราทำอะไรกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยครับก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะ
อ๋อครับ เพราะฉะนั้นก็คือใช้คำว่าเว้นระยะห่าง
ใช่ครับเหมือนเหมือนโควิดช่วงเนี้ยครับ
กัน อ่าฮะอ่าฮะ
เว้นระยะห่างแต่เว้นระยะห่างไกลนะไม่ใช่แค่สี่ห้าเมตรนะพี่
ก็ก็ไกลเลย
<laughs> เขาไกลเลยคลิปเนี้ยผมว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นเป็นคลิปแรกที่ผมได้มามาพูดแล้วก็ ได้มาให้สัมภาษณ์นะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกแน่นอน
คือต้องบอกว่าคนใกล้ตัวเก่งอะที่แบบสนิทสนิทอะจริงๆแล้วรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ว่า
รู้อยู่แล้วเพื่อนเก่งพี่น้องของฝั่งน้องเนย
ครับ ครับ ครับ
พี่ท๊อฟฟี่อะรู้อยู่แล้วแต่คือมันก็เป็นวงวงแคบวงใน
ครับ วงในครับเป็นวงแคบแต่ว่ายังไม่ได้มาลงในสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือว่าไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็คือว่าแค่รู้ในเฉพาะกลุ่มยังไม่ได้มาลงลงในโลกโซเชียลเนี่ยครับ
ต่างคนน่ะต่างมีคนใหม่หรือเปล่า
ไม่มีครับผมไม่มีเขาก็ไม่มีครับ
ต่างคนต่างไม่มี
ใช่ครับต่างคนต่างไม่มีแล้วก็เราก็ได้คุยกันแล้วว่าเราก็ยังเป็นเป็นคนที่อ่าอะไรอะคนที่คอยช่วยเหลือกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับแสดงว่าเวลามันก็สำคัญมากๆมันทำให้คนสองขั้วเลยนะอันนี้อันนี้ในในมุมมองผมนะหนึ่งเวลาที่ห่างกันทำให้คนบางทีคิดถึงกันมากๆกับบางทีมันอาจจะทำให้คนแบบเออเขาเรียกว่าอะไรครับค่อยๆค่อยๆจืดจางหรือหาห่างหายไปโดยโดยโดยธรรมชาติเลยตอนนี้ในในในมุมมองของเก่งว่าเก่งอยากจะมีมีแฟนอีกไหม
ใช่ครับพี่เวลามันสำคัญครับ ก็ถามว่าอยากจะต้องมีแฟนอีกไหมต้องมีครับผมคงอยู่คนเดียวไม่ได้อันนี้คือตอบแบบว่าตอบแบบว่าตรงๆเลยเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมาบอกเอ้ยรักผู้หญิงคนนี้แค่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าในความรู้สึกแล้วเรายังรักเขาอยู่ไหมเราก็ยังรักอยู่ครับแต่ว่าพอเดี๋ยวเราได้คุยกันแล้วแล้วก็ปรึกษากันแล้วเนี่ยจนทำให้เราสองคนเนี่ยมันมันมาเจอตรงจุดจุดหนึ่งแล้วได้ได้เข้าใจกันว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้รักกันมากเหมือนเมื่อก่อนหรือว่าเราไม่ได้อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันจนแก่เลยอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะใช้ชีวิตของเขาเราก็อยากจะใช้ชีวิตของเราก็แยกทางกันได้ก็ยังเป็นเพื่อนแล้วก็ยังเป็นคนที่ดูแลกันได้ครับผม
อืมอันนี้ก็ผมว่าเป็นเรื่องดีที่ก็คุยกันรู้เรื่องโดยที่แบบว่าแยกกันโดยที่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันเรามาแยกกันโดยแบบทำความเข้าใจกันสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาระยะเวลาหนึ่งถ้ามันถ้าเกิดมันไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ
หรือเรารู้สึกว่าอยู่ต่อไปแล้วมันมันมันฝืนความรู้สึกของทั้งทั้งคู่มันก็แยกกันได้ดีดีกว่า
ใช่ครับ
ดีกว่ามาทะเลาะมานั่งทะเลาะกันเนาะ
ใช่ครับ
เอออันนี้ก็ประกาศแบบเป็นทางการเลยนะ
ครับผม
ครั้งแรกว่าตอนนี้แยกกันอยู่แล้ว
ที่นี่ที่แรกครับ
ที่นี่ที่แรกนะขอบคุณมากๆที่ให้ให้ให้เกียรติอ่ารายการพี่มันไม่ใช่รายการหรอกก็เหมือนกับว่าพี่ก็ถ่าย
ครับผม
vlog ถ่ายชีวิตประจำวันพาลูกเที่ยวพาเล่นน้ำพากินข้าวอะไรไปเรื่อยเปื่อยมีคอนเทนต์อะไรพี่ก็น่าสนใจก็ถ่ายลงไปเก็บเอาไว้ดูนะครับ YouTube ของช่องเราก็ไม่ค่อยได้มีคนดูอะไรมากมายเท่าไหร่หรอกตั้งแต่ลงคลิปเก่งมีคนดูเยอะก็เลยว่าเอออยากจะอัปเดตในเรื่องราวของเก่งให้ฟัง
ครับ
อ่ะก็เป็นอันว่าตอบตอบทุกประเด็นปัญหาเรื่องความรักเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวบอกกันไว้ก่อนเลยพูดกันกระแสดราม่า
ครับผม ครับผม
ว่าเรื่องของน้องเก่งกับน้องเนยนี่คือยังไงครับ
อย่าอย่าดราม่าแล้วก็ไม่มี เอฟ ซี ใครแล้วก็ เอฟ ซี ใครนะครับต้องพูดไว้ตรงนี้เลยครับเราโอเคแล้วก็เราพอใจในสิ่งที่คำตัดสินใจในทั้งสองฝ่ายไม่มีใครอ่า
อ่า
ทะเลาะกันหรือว่าไม่มีใครทำร้ายในจิตใจซึ่งกันและกันนะครับ ตรงนี้ต้องบอกกันไว้เลย
เผื่อไว้อีกหนึ่งคำถามเดี๋ยวคนที่ดูคลิปนี้เขาก็จะหาว่าเฮ้ยเก่งไอ้ท๊อฟฟี่มึงสร้างกระแสเปล่าวะเอาเรื่องพวกนี้มาอำกันหรือเปล่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตลกนะเดี๋ยวมึงก็ดีกันเดี๋ยวหรือไม่ใช่ได้ไม่ได้เลิกกันจริงหรอกไม่ได้แยกกันอยู่จริงหรอกแต่มึงมาอำกันเพราะว่ามึง เป็นแบบยูทูบเบอร์เป็นอะไรเงี้ยอะไรอะไรที่เป็นกระแสก็ทำกันไปใช่เรื่องจริงหรือเปล่าอ่ะการันตีให้หน่อยครับคุณเก่ง
เรื่องจริงครับผม
เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงนะครับไม่ได้ กุขึ้นมาเพื่อสร้างกระแสแต่อย่างใดเพราะว่าของท๊อฟฟี่เนี่ยไม่ต้องสร้างกระแสแล้วนี่ The Ghost Secret เขาแบบสุดยอดอยู่แล้วนะฮะอ่ะนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปากพี่เก่งลายพรางครับ นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาอัปเดตให้ฟังก็คืออย่างที่บอกเรื่องความรักนะครับมันเป็นเรื่องของคนสองคน
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
จงให้เกียรติแล้วก็เขาเรียกว่าตามความเหมาะสมนะคอมมงคอมเมนต์นะครับผมเขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจกันแล้วนะฮะว่าจะลงเอยยังไงคนที่รับรู้รับทราบก็ควรให้เกียรติทั้งน้องเนยให้เกียรติทั้งพี่เก่งนะครับผมคอมเมนต์ให้กำลังใจในเชิงสร้างสรรค์ดีกว่านะครับจะมาใส่ไฟหรือจะมาด่ากันมาซ้ำเติมกันนะครับผมทุกคนมีผิดพลาดกันได้หมดแหละผมว่านะฮะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
อยู่ที่ว่าใครผิดพลาดแล้วก็จะแก้ไขจะปรับปรุงยังไงอย่างวันนี้ที่เราคุยกันได้เรื่องก็คือเก่งเลิกทั้งบุหรี่นานแล้ว
ครับ
เลิกเหล้าตัดสินใจเลิกเหล้าแล้ว
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันแล้วถ้ามีช่อง YouTube ยังไงมาบอกพี่ท๊อฟฟี่
ครับ
เดี๋ยวอัปเดตผ่านโซเชียลก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ท๊อฟฟี่กับพี่เก่งลายพรางไปกันก่อน
ครับผม สวัสดีครับ
เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ทูฟี่ชี้เป้า